การเล่นตี่จับ จำนวนผู้เล่นไม่จำกัดจำนวนเล่นได้ทั้งผู้หญิงและชาย วิธีการเล่นแบ่งผู้เล่นเป็นสองฝ่ายกำหนดเขตแดนและเขตกักเชลย ผู้เล่นฝ่ายที่เริ่มก่อนส่งตัวแทนออกมาหนึ่งคนโดยวิ่งเข้ามาในเขตฝ่ายตรงข้ามแล้วต้องพยายามแตะตัวผู้เล่นฝ่ายที่ตนเข้ามาให้ได้เพื่อเป็นเชลยในระหว่างที่เข้าไปในแดนตรงข้ามให้ร้องว่าตี และต้องระวังอย่าให้เสียงขาด เมื่อรู้ว่าเสียงจะขาดต้องรีบกลับไปแดนของตน แต่ถ้ากลับไปไม่ทันจะต้องตกเป็นเชลยของฝ่ายตรงข้าม ผู้เล่นที่เข้ามาในแดนฝ่ายตรงข้ามต้องแตะตัวผู้เล่นในแดนตรงข้ามให้ได้และในขณะเดียวกันจะต้องระวังตัวไม่ให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามจับตัวไว้เช่นกัน ผู้เล่นที่ถูกเป็นเชลยจะต้องรอเพื่อนเข้ามาช่วยจากฝ่ายตนจะหนีกลับไปยังฝ่ายตนเองไม่ได้ ผู้เล่นฝ่ายใดที่ถูกเป็นเชลยมากที่สุดจะเป็นฝ่ายแพ้ ประโยชน์ ผู้เล่นได้ออกกำลังกายเพราะได้วิ่งได้ใช้พลังแขนและขาในการดึงจับเดินและยันและเกิดความสามัคคีในหมู่คณะ